แม่นหยังเกาะ เว้าใหม่ดู บ่ได้ยินนะลูก
เก้า
เก้าหยัง
เก้า
เก้าหยังเลยลูก
เก้า
ตี 19
เก้า
19 หว่างหนึ่งคือว่า 63 บัดว่าไปเอากล้องมาถ่ายว่า 19
9 6 9 6 3 4 5 6 7
6 9 3 4 5 บัดว่า ใส่เลยลูก ใส่ ใส่ ใส่หมาหน่อย
ใช่
หมาหน่อย อย่าไปลูก อย่าไป ผู้ไปทางพี้ ไปเบิ่งไก่ดูมันเฮ็ดหยังฮะ อย่าไปหาหมาเด้ อย่าไปเด้ ตกเด้ เอา จะไปใกล้ไฟ ถอยออกมาลูก มาทางพี้ลูก มาเถอะ มาทางพี้ ไปหยังเลย แม่นอยู่บ่เลยลูก โค้งสุดท้ายบักหามตีเว้าจังใดบางหนึ่งนี่บุ <laughs> ฟังเอาเด้อ จดไว้เด้อ เพิ่นให้โค้งสุดท้าย แม่นหยังแหละ เอามาพี้ เอามาพี้ แม่แกะให้ เอามาพี้ เอามาพี้ จับกล้องบ่ทันก็ถ่ายบ่ได้ เพิ่นบ่ให้ถ่าย ถ้าเพิ่นเว้าเลย <laughs> เออ มาลูกมา มาลูกมา มาพี้ มาแกะให้หมา มาแกะให้หมา ย่างมาลูก ย่างมา บ่ต้องไห้ คนเก่ง มาทางพี้ก็ได้ลูก มาทางพี้ เออ มาทางพี้ มาทางนี้ มา โค้งสุดท้ายแล้วเด้อมื้อนี้ น้องให้ ว่าจังใดก็หว่างหนึ่งนี่ 63 ว่าจังใดก็ 63 69 บ่ หรือ 63 469 บ่ <laughs> มาแกะมา แกะไปใส่เลยบัดนี้ เอา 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 มานี่ เอา อย่าไปเด้อนั่นลูก อย่าไปเด้อนั่น มันฮ้อนลวกตายเด้อน่ะได้ เร็วๆ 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 มานี่ มา เอา เอา มา มา ไปพี้ซะ ไปพี้ ลงมาทางพี้ มาเล่นนำหมาน้อยพี้ อย่าเฮ็ดดื้อ อย่าเฮ็ดดื้อลูก อย่าเฮ็ดดื้อ แม่คนเก่งแหม เอา อย่าเฮ็ดหมาน้อยลูก บ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อนลูก ขอบคุณครับก่อน เร็วๆ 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 แม่เว้าฮะ อย่าไปเฮ็ดหมาน้อย เอา เฮ็ดหยังจังซั่น ฮะ อ่ะ ขอบคุณครับก่อนเร็วๆ อย่าเฮ็ดจังซั่นแม่ลูก เป็นหยังแหละคือมาเมบจังซั่น พญานาคที่จังซั่นติ <laughs> ไวๆ ไวๆ ลูก อันขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับก่อนจังใดลูก เออ มา มาซะ มา มา มาแกะมา มาแกะมา แกะมา ขอบคุณครับก่อน สวัสดีครับก่อน เร็วๆ แม่แกะให้มา อ่ะ มา มา นั่น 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 ถ้าว่าแกะผัดว่า ไวๆ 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 มาขอบคุณครับก่อนนี่ มา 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 มาเอาออกซะ หันว่าให้แกะ บ่ให้แกะหาว่าว ให้หมานเด้อลูกเด้อ ให้ได้โชคได้ลาภอีกเด้อลูกเด้อ ให้ได้เต็มๆ อีกคือเมื่อกี้นี่เด้อลูกเด้อ มา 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 อ่ะ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน เร็วๆ ลูก เร็วๆ ของโผ ของโผ ไอ้หัน สวัสดีครับก่อน หือ บอกให้สวัสดีครับก่อนนี่นะ โอ้ย เพิ่นบ่สวัสดี เพิ่นบ่สวัสดี